สำหรับร้านอาหารที่มีปัญหาเรื่องอากาศร้อนครับ ที่เห็นนี่เป็นตัวอย่างอากาศร้อนมากเลยในศูนย์อาหารนะครับ ที่จำหน่ายอาหารให้กับลูกค้าที่แวะเวียนมาซื้อของฝากครับบริเวณฟาสต์ food เนี่ยมีเราไม่ได้ติดแอร์มีปัญหาเรื่องอากาศร้อนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถึงแม้จะมีพัดลมระบายอากาศ หรือพัดลมเพดานเป่าอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เพียงพอนะครับพัดลมระบายอากาศนั้นตัวเล็กแล้วก็มีจำนวนน้อยเกินไปครับ เราจึงต้องใช้พัดลมไอเย็น EVAP ตัวใหญ่เนี่ยครับ สามารถทำความเย็นได้ในพื้นที่กว้างเป่าลมเย็นได้ไกล เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับความเย็นสบาย สามารถนั่งรับประทานอาหารได้อย่างสบายใจ เดินเลือกซื้อช้อปปิ้งของฝาก ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอากาศร้อนครับในทางกิจการแล้วตัวนี้ก็จะประหยัดค่าไฟด้วยเป็นไฟ single phase นะครับนำไปเสียบตรงไหนก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งก็กินไฟประมาณ 3 บาทนะครับ ค่าน้ำนิดหน่อย มีถังน้ำในตัวไม่ต้องคอยเติมน้ำนะครับ ต่อน้ำโดยตรงเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีล้อสามารถเข็นเคลื่อนย้ายไปตรงจุดอื่นที่มีลูกค้าหรือบริเวณที่เราต้องการได้ครับล้อค่อนข้างใหญ่แข็งแรงครับ อันนี้เราก็เป็นพัดลมที่เราประดิษฐ์ออกมาเป่าลมเย็นได้อยู่ประมาณ 15-20 องศา และสามารถคิดเป็นพื้นที่ทำความเย็นได้อยู่ที่ 80 ตารางเมตรต่อ 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป่าลมเย็นได้ไกลเลย หน้ากว้าง 4 เมตรนะครับ ที่เห็นเนี่ยเราเป่าลมเย็นออกทางซ้าย 2 เมตร ทางขวา 2 เมตร แล้วก็นอกจากจะเป่าลมเย็นแล้วก็จะดันลมร้อนออกจากพื้นที่ไปด้วยครับ ก็จะทำให้พื้นที่ของเรานั้นได้รับความเย็นตัวใหญ่ครับ เป่าทีเนี่ยก็ทำให้พื้นที่ใหญ่ ๆ นี้ได้รับความเย็นมากทีเดียว อันนี้ลากันไปก่อนนะครับ โชคดีมีเงินใช้ท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ หรือถ้าอยากจะพูดคุยปรึกษาโดยตรงก็ไปที่โปรไฟล์มีเบอร์โทรนะครับ จะได้พูดคุยกันเลย วันนี้ลากันไปก่อน โชคดีมีเงินใช้ครับ ผมเอกไอน้ำ